แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น แปด รอง หนึ่ง ครับผม ตัวเน้น แปดหนึ่ง กับ แปดสอง นะครับ เด่น แปด รอง หนึ่ง เน้น แปดหนึ่ง กับ แปดสอง รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ เก้า ครับผม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นแปดครับผม เด่นแปดรองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นแปดรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้แปดแปดสองครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม เจ็ดหนึ่งแปดครับผม แปดแปดสองกับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาแปดแปดสองครับผมสามตัวเด่นครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งแปดครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นแปดครับผมเด่นแปดรองหนึ่งนะครับผมเด่นสามตัวแปดแปดสองกับรองสามตัวเจ็ดหนึ่งแปดครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้แปดหนึ่งครับผม แปดสองนะครับ แปดเจ็ดครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย แปดแปดครับผม ส่วนสองตัวรองก็จะเหลือแค่หนึ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับผม ว่าหนึ่งแปดก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็เจ็ดแปดก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผมชุดรองตัดแล้วก็จะเหลือแค่หนึ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้จะตัดเสร็จหมดแล้วไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม วันนี้ตัดเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นหนึ่งรอเด่นแปดรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวแปดแปดสองรองสามตัวเจ็ดหนึ่งแปดครับผม เด่นแปดรองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวแปดแปดสองรองสามตัวเจ็ดหนึ่งแปดครับผม เด่นสองตัวครับผม แปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ดแปดแปด รองสองตัวหนึ่งเจ็ดตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับ แปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ดแปดแปดรองสองตัวหนึ่งเจ็ดตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นแปดรองหนึ่งครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นแปดรองหนึ่งก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดหนึ่งครับผม แปดหนึ่งกับแปดสองนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดหนึ่งกับแปดสองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ